ตอนนี้เรียกแฟนไหมคะตอนนี้
เรียกอะไรก็ได้ครับแล้วแต่เราก็เป็นคนที่อยู่ด้วยกันดูแลกัน เอ่อรู้สึกดีๆต่อกันคอยช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกอะไรมันก็เป็นแค่คำเรียกอะเนาะ
พี่กัปตันเป็นหนึ่งในโผอินเด็กไปแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงกับฉายานี้คะพี่
โอ้โห ก็ มันก็ฟังแล้วมันก็จั๊กจี้หน่อยๆนะคือคือมันก็
ค่ะ
<laughs> ก็ก็รู้สึก รู้สึกดีครับรู้สึกดีแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นคือคือกินกินเด็กเนี่ยมัน มันมีมันมีหลายมีหลายความหมายแต่ว่าก็เอาเป็นว่าชีวิตก็ปกติสดใสดีสดชื่นดีครับ
ซีเรียสไหมคะพี่ถูกมองแบบเนี้ย
ไม่ซีเรียสหรอกครับมองไงก็ได้แล้วแต่
แล้วพ่อแม่น้องซีเรียสไหมคะ
ไม่หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะเขาเขาก็อายุยี่สิบสี่แล้วแล้วก็แล้วก็คือผมว่าก็เรียนหนังสือจบแล้วทำงานทำการก็มันก็เป็นขั้นตอนของการที่จะก้าวโตต่อไปเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ก็เรียนรู้ชีวิตไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ พี่กัปตันขาถามนิดนึงเวลาเอ็กให้สัมภาษณ์อะไรถึงพี่กัปตันเนี่ยเขาจะให้เกียรติพี่กัปตันมากอะไรอย่างนี้เลย
ครับขอบคุณน้องมากครับ
ค่ะ
ก็เพราะอาจจะเราโตกว่าเยอะไงก็เวลาเวลามีอะไรก็คงรู้สึกว่าอาจจะจะโตกว่าแล้วก็ก็ให้เกียรติก็ต้องขอบคุณน้องเขาด้วย
เขามีมาปรึกษาเราหรือว่าให้เราให้คำปรึกษาในการตอบคำถามไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยได้ปรึกษามากนะครับแต่ว่าเขาเขาก็อาจจะดูพี่ๆเป็นตัวอย่างหรือว่ามีอะไรบางอย่างก็อาจจะถามบ้างแต่ว่าก็ส่วนมากเขาก็เป็นตัวตัวของเขาเองคือเขาจะค่อนข้างโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ผมผมก็เชื่อว่าเขาก็มีความคิดมีอะไรเป็นของเขาเองอะไรเงี้ยครับ
หรือว่าเราดุหรือเปล่าคะก็เขาก็เลยดูเกรง
เราดุเขาหรือเปล่า
ผมดุมากผมดุมาก
จริงเหรอคะ
ๆฮะ
ผมดุมาก
เช่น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 เรื่องอะไรบ้าง
เช่นอะไรบ้างคะ ห้ามเที่ยวห้ามคุยโทรศัพท์
ไม่ไม่ ไม่ดุไม่ดุไม่ดุครับก็
เขาก็เลยแซวว่า
คือทุกคนก็เป็นตัวของตัวเองอะเนาะ
เขาก็เลยแซวว่าเอกอยู่ในโอวา
โอ
เออเขาก็ชมพี่กัป้ตัน
ท
ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าน้องเขาก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วเขาก็เป็นคนเชื่อฟังเป็นคนที่ที่มีสัมมาคารวะเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเขาก็เขาก็มีดีในตัวของเขาอยู่แล้วก็ก็ผมว่าเขาก็จะจะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพอะนะคือฉะนั้น ก็เห็นตัวอย่างที่ดีก็ทำตาม
อายุห่างกันเยอะมีปัญหาบ้างไหมคะทะเลาะกันอะไร
แค่นั้นเอง ไม่มีนะครับไม่มีทุกวันนี้ผมผมก็พยายามทำตัวให้มันให้มันเด็ก
เป็นเด็ก
อ่ะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
เจอพ่อแม่กันเรียบร้อยแล้วทั้งคู่
เจอแล้วครับเจอแล้วปกติ
มีแซวๆกันบ้างไหมคะเมื่อไหร่จะเรียกแฟนเลย
ผมบอกแล้วว่าจริงๆเราเรียกเรียกอะไรก็ได้ครับ เรียกหมูเรียกหมีอะไรก็ได้จริงๆมันคือบางทีเราก็เรียกหมูเราก็เรียกคือแล้วแล้วแต่มันเป็นแค่คำเรียกแต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำมากกว่าว่า
เออ
เรียกที่รักไหมคะ
เราดูแลกันยังไงยังโหยขนลุก
ที่รักได้ไหม อ่า
มีไหมคะมีหวานถึงขั้นนั้นไหม
<laughs> ยังยังยังครับยัง
เบบีแทนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เบเบบีก็ เราขอเราขอแบบเอาประมาณนึงดีกว่าอย่างนั้นอืม
อ่า
เหมือนตอนนี้ต่างฝ่ายต่างทำงานเยอะมากเลยเป็นยังไงบ้างมีเวลาให้กันไหม
เขาเล่นละครด้วยกัน
เจอครับเจออย่างอย่างวันนี้ก็จริงๆทำงานด้วยกันครับก็ถ่ายบ้านนี้มีรักก็จะก็จะเจอกันจะเจอกันก็โชคดีหน่อยที่ที่ทำงานด้วยกันอยู่ก็ยังมีโอกาสได้เจอกันบ้างครับ
แสดงว่าถ้างานยุ่งก็ต้องแบ่งเวลาให้เขาบ้าง
ใช่ครับเพราะว่าถ้างานยุ่งก็โหถ้าถ่ายถ่ายละครบางทีอาทิตย์หนึ่งสี่วันห้าวันก็แทบจะไม่มีเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าหวานไหมคะคู่เรา
หวานหวานขมๆนะเออหวานมากไปก็ไม่ดีเดี๋ยวน้ำตาลขึ้น
อ่า
ก็ต้องขมบ้ ให้มันเป็นยาเอาไว้หน่อยอะไรเงี้ยอืมก็ก็ธรรมดาครับธรรมธรรมชาติแต่ว่ามันก็จะมีของการดูแลกันมากกว่าการห่วงกันมากกว่าในเรื่องของการทำงานเรื่องของสุขภาพอะไรเงี้ยครับเพราะว่าน้องเขาก็ค่อนข้างที่จะจะตัวเล็กนะบอบบางแล้วก็ถ้าเกิดทำงานหนักอะไรเงี้ยก็สุขภาพก็จะกลัวจะไม่ไหวอะไรเงี้ยครับก็จะดูแลเรื่องนั้นมากกว่า
อย่างวันนี้ไม่ควงกันมาด้วยกัน
วันนี้จริงๆคือทำงานด้วยกันอยู่แต่ว่าพอดีผมต้องรีบมาก็เดี๋ยวน้องตามมาครับมากับกองบ้านนี้มีรัก
อ๋อ
ครับ
หาโอกาสไปเที่ยวแบบส่วนตัวบ้างไหมครับ
ยังไม่มีโอกาสเลยครับอืม
ปีใหม่นี้มี plan ไปไหน
ไม่มีโอกาส
ไปไหนไหม
ปีใหม่ผมชอบอยู่กรุงเทพเพราะว่ามันจะมันจะโล่งครับก็อาจจะใช้ชีวิตอยู่แถวๆนี้อะไรเงี้ย
จะ
ลอยกระทงแล้วคะพี่
ลอยกระทงไม่ได้ลอยมาหลายปีแล้วอ่ะ เพราะว่า
ปีนี้เริ่มเลยไหมครับเป็นปีแรก
ตั้งแต่น้ำท่วมปีที่แล้วก็ไม่ไม่อยากลอยกระทงแล้ว
แสดงว่าเขาดาวกรุงเทพชัวร์ใช่ไหมคะ
<laughs> น่าจะนะครับ
ด้วยกัน
ของของขวัญอะไรอย่างงี้
ก็ เออก็
มีให้กันไหมครับปีใหม่
เดี๋ยวต้องอุบไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่เซอร์ไพรส์ <laughs> ไม่เพราะว่าเดือนธันวาเป็นเดือนวันวันวันเกิดเขาด้วย
อ่
ครับ
เซอร์ไพรส์ใหญ่กล่องเดียวหรือเปล่า
าเซอร์ไพรส์ใหญ่เลย
ก็ทีเดียวคุ้มเลย
โอ้ยบอกได้ไหมว่าเป็นของใช้ของอะไรอะไรไง
ยังบอกไม่ได้ไงเพราะมันยังไม่ได้หา
แหวนไหมคะแหวน
อ่า
<laughs> เดี๋ยวให้หาก่อน